เอฟ ซี วันนี้ครับ เอฟ ซี ไอ้โรถออกมาประกาศแล้วนะครับ นะประกาศถึงเพื่อนนะครับว่า อย่าดึงกูเข้าไปเกี่ยว โอ้ย หัวจะปวด นะครับเอาเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอฟ ซี ครับไอโลนะครับผมบอกแล้วมันเอาตัวรอดมันไม่เอาทั้งอีหน้าอีหน้ากากแล้วก็ไอลาย มันประกาศแล้วนะครับ ว่าอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยว คุณจะทะเลาะกันในรายการผมห้ามแล้วผมพูดแล้วไม่ฟัง ก็เชิญเลยครับ แต่อย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยว โหลนประกาศตัดห่างทั้งลายทั้งหน้ากากแล้วนะครับ ประกาศตัดห่างแล้วกลัวครับเมื่อเช้านี้นะครับ เจอลายเขาให้ ลายจัดเขาให้ นะ เออแต่ลายมันก็พูดด้วยมีเหตุผลนะโหลน เออมึงเอาเหตุผลไปสู้ลายได้ปะล่ะ เออลายลุย โอ้ นะครับลุยนะครับ เอาความจริงมาคุยกันเออเอาหลักการความจริงมาคุยกัน เออไอ้ลายมันก็ไม่พอใจหรอกมึงเป็นทนายแท้ๆมึงต้องเข้าข้างความ ความถูกต้องสินะครับไม่ใช่ไปเข้าข้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปด่าไอ้คนที่เขาถูกทำร้ายไอ้ลายมันก็ไม่พอใจไงครับ ไอ้โล้นมาด่า มาด่าไอ้ไอ้อึ้งขยะไอ้ลายมันก็ไม่พอใจดิงานนี้อึ้งขยะถูกทำร้ายงานนี้มั่วเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เละตุ้มเป๊ะ นะครับ ผมบอกเลยงานนี้สนุกแน่ๆพี่ครับไปกันใหญ่แล้ว โหลนมันออกมาไม่เอาแล้วนะมันประกาศแล้วนะ เออ โหลนประกาศไม่เอาเลยนะ เออ โหลนประกาศไม่เอาเลยนะ นะครับ อืม โหลนประกาศไม่เอาแล้วนะ มือสองคนว่าไงกันนะ เอาไงกันทีนี้กูถามเอาไงทีนี้ เละตุ้มเป๊ะลาลาเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะละมาเละตุ้มเป๊ะ ตัวใครตัวมันนะ เอฟ ซี งานนี้ ตัวใครตัวมันครับ อ่ะ นะครับ เอฟ ซี ครับพี่น้องบาโบนะครับบานไลนะครับงานนี้ตัวใครตัวมันนะครับ ผมบอกเลยนะครับบานไลแล้วครับโหลนประกาศไม่เอาใครแล้ว นะครับตัวใครตัวมันนะครับ เอาไงต่อมึง งานนี้ผมเชื่อครับเละ อืม งานนี้เละ เข้าทางอีบูหลัน อีบูหลันเล่นคอนเทนต์ยาวๆ นะครับเข้าทางอีบูหลันงานนี้ แต่ผมบอกเลยนะครับ งานนี้สนุกแน่นอน นะครับบันเทิงเริงใจแน่นอน ใครทำกรรมดีก็ได้กรรมดีครับ ใครทำกรรมชั่วได้กรรมชั่ว นะครับผมบอกเลย นะครับ โหลนมึงทำไมมึงป๊อตขนาดนี้วะออกมาประกาศไม่เอาพวกมันเนี่ยเฮียมึง มึงกูกะแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ กูกะแล้ว นะครับ โหลนบอกว่าหากพวกคุณไม่มีสตินะครับ การที่ออกมาฟาดฟันกันเนี่ยพวกคุณไม่แยกแยะเนี่ย มันจะพากันบรรลัยหมดเลยนะครับ อ้าวนะครับ ไอ้โหลนฝากไปถึงไอ้ไลน์แล้วนะครับ ว่าจะตั้งหัวข้ออะไรนะครับจะเอาผู้ไปเอารูปผมไปขึ้นอะไรเนี่ย ถามผมก่อนนะครับเอาแล้วนะครับ เละตุ้มเป๊ะครับ ไอ้ไลน์แล้วครับวันนี้ครับ ผมอยู่ภายใต้กฎหมายมาตรา ยี่สิบสี่ และโอ้โหเอาแล้วครับงานนี้ครับ งานนี้ครับไปกันใหญ่แล้วครับไอ้โหลนฝากถึงไอ้ไลน์แล้วครับ นะครับ โอ้โหโหลนไม่พอใจครับที่ไลน์นะครับ เอารูปไปขึ้นนะครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ฮู้ว้า บันเทิงเริงใจ บันเทิง เริงใจ บันเทิงเริงใจ ไปกันใหญ่แล้วสิครับเรานะครับนั่งบนภูดูหมากัดกันครับวันนี้ครับสิครับ หัวจะปวดแล้วหัวจะปวด นะครับหัวจะปวดนะครับหัวจะปวด เรื่องใหญ่มาแล้วครับ นะครับ เรื่องใหญ่มาแล้วครับ ตัวใครตัวมันนะครับ นะครับตัวใครตัวมันนะครับผมบอกเลยนะครับ เออ นะเพราะฉะนั้นนะครับ ฝากถึงดำกันแล้วครับฝากถึงลายกันแล้ว นะครับงานนี้ครับเละเป็นโจครับ นะครับ อืม ไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับ สนุกแล้วครับ เออบันเทิงเริงใจนะครับผมบอกเลยนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับทุกท่าน นะครับผม ประกาศตรงนี้เลยแหละครับนะ ไอ้โรถเอาตัวรอด สุดท้ายไอ้โล้นมันก็เลือกผู้หญิง เลือกหน้ากาก ไม่เลือกไอ้ลายดูดิครับ ดูดิครับคือเรื่องมันบานปลายไปกันใหญ่แล้ว นะครับคือเรื่องบานปลายไปทุกใหญ่แล้ว ตอนนี้ครับมันมันกู้ไม่กลับแล้ว เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ครับมันกู้ไม่กลับแล้วครับ นะ มันกู้ไม่กลับ มันอะไรไม่กลับแล้ว ผมบอกเลยนะครับ บันเทิงเริงใจแน่นอนงานนี้ครับ นะ ผมบอกเลยไปไปกันใหญ่แล้วพี่น้อง สนุกสนาน น่าดูครับ แล้วผมบอกเลยครับว่างานนี้นะครับไอ้ลายไม่ยอมแน่ไอ้ลายขึ้นไลฟ์สดสวดแล้วนี่ ดิ้ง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 มาแล้ว จุกรูเวรกรรมครับนี่ครับองค์ปู่ปาริจิต คัดสรร อันนี้ผมไม่อยากจะดึงนะครับ ไม่อยากจะดึงปู่ลงมาแต่อยากให้รู้ไว้ว่านี่คือเวรกรรม ใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อและผมศรัทธา นะครับเออ ใครไม่ศรัทธาไม่เป็นไรแต่ผมศรัทธาเป็นไงครับ เป็นไงครับตอนนี้ สำแดงฤทธิ์ยังคำสาบานเป็นไงครับ คำสาบานมันออกฤทธิ์เห็นไหมครับ อย่าเพราะนั้น งานนี้นะครับบันเทิงเริงใจ นะครับบันเทิงเริงใจ นะครับพวกมึงฟาดฟันกันเองลุยกูก็นั่งบนภูดูพวกมึงกัดกันสนุกดี อืม กูก็ได้คอนเทนต์ คอนเทนต์สะใจ นะครับอืม คนอย่างลายมันไม่ยอมคนถ้ามันไม่ผิดจำไว้ คนอย่างหน้ากากมันก็ไม่ยอมคนถ้ามันไม่ผิด แต่คนที่จะยอมคน หรือก้มอาศิโรราบให้ก็คือไอ้โล้นจำคำผมไว้นะครับในนิทานเรื่องนี้